มาค่ะ มาให้น้ำลูกๆนะคะ วันนี้นะ ลูกๆอยาก อยากได้น้ำแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ดอกไม้ที่บ้านนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ กำลัง กำลังออกดอก กำลังแตกเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ สวยๆเลยค่ะ เพิ่งปลูกได้ประมาณสัก อาทิตย์แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดูความสวยนะคะ กำลังแตก ตอนนี้กำลัง แตก เห็นไหมคะ นี่สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย นี่ เห็นไหมคะ ชอบดอกไม้นะคะ ชอบดอกไม้ แล้วก็ให้น้ำเขาประมาณสัก อืม อาทิตย์ละครั้งนะคะ ไม่ต้องให้เยอะ เพราะเขาจะ ค่อยๆ เพราะว่าเราเราเพิ่งปลูกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่คือ ไหนนะคะ นี่คือบ้านเลขที่นะคะ นี่คือบ้านเลขที่ <laughs> โชว์บ้านเลขที่เลยนะคะ นี่ แล้วก็มีจุดนี้ด้วยค่ะ โอ้โห เพื่อนๆ นี่ถ้าบานออกมาจะยังไง คงสวยมากเลยนะคะ นี่เยอะแยะเลย นี่ ให้น้ำลูกๆก่อนนะคะ ลูกๆต้องการน้ำ โอ้ ลูกๆต้องการน้ำนะคะ คุณตาข้างบ้านออกมาทักนะคะ เห็นไหมคะอู้ย นี่เราก็ให้น้ำลูกๆนะคะ เราจะไม่ให้ลูกๆอดนะคะ ถ้าเรารักดอกไม้ เราต้องรู้จักว่าการ Heel goed. Ja, mooi hè? ตาข้างบ้านก็ออกมาทักนะคะ เป็นไงบ้าง เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยมากเลย เพิ่งปลูกนะคะ ดูดอกบานสิคะ เพื่อนๆ เนี่ย นี่กำลัง กำลังเยอะแยะเลย โอ้โห เขาเรียกว่าดอกเคราเนียมนะคะ เพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ มีสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เวลาเดินเข้าอพาร์ตเมนต์แล้วจะเห็น เห็นไหมคะ เพิ่งปลูกได้ประมาณ <laughs> อาทิตย์หนึ่งค่ะ นี่ ดอกสีขาวก็สวย เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ ชอบมากดอกไม้เห็นไหมคะ ถ้าวันไหนอ่าอีกประมาณสักสองอาทิตย์คงจะเดินดอก บานหมด คิดนะคะ นี่แล้วก็ก็มี เห็นไหมคะ ตรงหน้าต่างของเราก็เป็นดอกไม้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เอาดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ยังแค่อาทิตย์เดียวนะคะ ดูความสวยงาม เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นดอกสีขาว ดอกสีขาว เขาเรียกว่าอ่า คาราเนียมนะคะ คาราเนียม นะคะ โอ้โห ถึงจะเล็กแต่ว่าดูดอกนะคะ ดูช่อออกมาเยอะแยะมากเลยค่ะ ตอนที่ซื้อมา อ่า มีแค่เท่าที่บานนะคะ แค่อาทิตย์เดียวนะคะ เห็นไหมคะ ครบอาทิตย์พอดีเลย เห็นไหมคะ ดูแตกออกมาเยอะแยะเลย นี่ เห็นไหมคะ ความที่ชอบ เป็นคนชอบดอกไม้ จะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านก็ต้องมีดอกไม้สวยๆ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่ ตอนนี้ไม่ไม่มีแดด แล้วก็มาชมดอกไม้สวยๆนะคะ เห็นไหม แล้วก็ฝั่งนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ถ้าเรา ถ้าเราชอบคือมันจะมีความสุขนะคะ นี่ นี่คือ หน้าบ้านนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ มารับชมดอกไม้ ที่บ้านของ jenjira นะคะ ดอกไม้สวยนะคะ แล้วก็มีนี่คือบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่ แปดสิบสามนะคะ ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ เพื่อนๆ เอาพอประมาณ เอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ